ชาวประมงในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายทำพิธีเลี้ยงลั้งนะคะขอให้แม่น้ำโขงนั้นกลับมาอุดมสมบูรณ์ค่ะหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนก็ทำให้ปลาลดน้อยลงค่ะ ชาวประมงพื้นบ้านร่วมประกอบพิธีเลี้ยงลั้งบริเวณท่าน้ำในหมู่บ้านปากอิงตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อขอให้ชาวประมงหาปลาได้จำนวนมาก ปลอดภัยจากการหาปลาแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยชาวประมงบ้านปากอิงบอกว่านับตั้งแต่มีการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงชาวประมงก็หาปลาได้ยากขึ้นเนื่องจากว่าระดับน้ำขึ้นลงไม่เป็นธรรมชาติไม่มีความแน่นอนก็ทำให้ต้องอาศัยการจับปลาจากน้ำอิงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงส่วนปลาในแม่น้ำโขงก็แทบไม่มีแล้วค่ะ
มีปลานักแล้วก่อนเหือกันนักเหือนี่ก็ร้อยกว่าลำเหือนะครับเอาคิวเหือนี่ไปจอดบกนะก่อนอยู่กลางน้ำเหือนะ เหือเอาคิวอยู่กลางน้ำนะแต่ก่อนนะตัวลูกกระหันนอนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้แต่ก่อนปลานักแต่คนไหนได้ยังตั้มก็7 ตัว8 ตัว10 กว่าตัวก็ได้บางคนได้นะเดี๋ยวนี้มัน วันค่ำนี่เป็นเดือนคนตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะ กระทบกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำตัวเนาะ
นายสมเกียรติเขื่อนเชียงสานายกสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตก็ระบุว่าตลอด 25 ปีที่ผ่านมาแม่น้ำโขงมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ลดน้อยลงการทำพิธีในครั้งนี้ชาวประมงก็หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยให้แม่น้ำกลับมามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งค่ะ